ข้างหน้าคือเนิน drop มาตรฐานโอลิมปิกโตเกียวนะครับ พุ่งไปเลยครับ พุ่งใกล้ถึงแล้วก็ปล่อยไม่ต้องปั่นนะครับ เนินที่ ดาวลงมาลอดต้นไม้2ต้นเมื่อสักครู่ เป็นเนินระดับ2ศรนะครับ ดูระยะแฮนด์นะครับ ห่างจากต้นไม้ฝั่งละประมาณ ผมว่า ฝ่ามือหนึ่งครับ สวัสดีครับสำหรับท่านที่ชอบกลิ่นอะดรีนาลีนนะครับ วันนี้พามาชม UBU Hard Line ใหม่ครับ เปิดใหม่ล่าสุดเลย ตรงนี้ยังเป็นลายเดิมอยู่นะครับ ถ้าจำได้นี่คือ Snake Line นะครับ เริ่มติดริบบิ้นแล้วนะครับ ใครหาเจอก็แวะเวียนมาได้ครับ ปั่นก็ได้วิ่งก็ดีครับแท็กนี้ Snake Line อยู่นะครับ เนินนี้สูงที่สุดแล้วครับ เริ่มเป็นลายใหม่แล้วนะครับ เปิดแท็กต่อเชื่อมมาจาก Snake Line เมื่อสักครู่ครับ แท็กนี้ จะเป็นแท็ก ดาวลงนะครับ แต่ ลงเพลินไม่ได้นะครับ เห็นข้างหน้าไหมครับ ต้นไม้2ต้นรออยู่ครับ เล็งดีๆครับ จากนั้นก็ขึ้นเนินนี้ต่อเลยครับ โอเค ครับ ตรงนี้ให้ มาดูกันอีกรอบนะครับ เนินที่ ดาวลงมาลอดต้นไม้2ต้นเมื่อสักครู่ เราก็จะดาวลงมาจากเนินที่เห็นนี้นะครับ เป็นเนินระดับ2ศรนะครับ ลงมาปุ๊บความเร็วก็จะพุ่งพอสมควรแต่ต้องชะลอชะลอถ้าไม่ชินจริงๆดูระยะแฮนด์นะครับ ห่างจากต้นไม้ฝั่งละประมาณ ผมว่า ฝ่ามือหนึ่งครับด้านละฝ่ามือหนึ่งโดยประมาณนะครับดังนั้นก็ ถ้ามาก็เล็งริบบิ้นนะครับ มัดริบบิ้นไปให้อยู่ แล้วก็ เห็นริบๆด้านโน้นไกลๆก็จะเป็นทางขึ้น เพราะว่าพอผ่านต้นไม้2ต้นนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเดินกระโดดรออยู่นะครับ1เดินกระโดดลงเสร็จ หรือว่าจ้ำลงเสร็จนะครับ ขึ้นไปดันเนินไกลๆโน่นนะครับ ยาวขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นเนินที่หรือว่าเป็นแท็กที่ ปั่นแล้วสนุกครับ ผ่านไป1ลายครับ เป็น แท็กที่เปิดไว้สำหรับ ฝึกสมาธินะครับ แท็กนี้ หลุดไม่ได้ครับ ไปแท็กต่อไปครับ เป็นแท็กที่2ของวันนี้ ซึ่งลายต่อไปนะครับ จะอยู่ในทิศทางที่ เป็นการปั่นวนขวาออกจาก Snake Line ครับ อันนี้เป็น Snake Line วนขวานะครับ ผ่านช่องแคบมา1ช่อง ลงเนินยาวๆสูงๆ กลับตัวขึ้นเนินครับ ทำเองก็ เหนื่อยเองครับลายนี้ ดาวยาวๆ เตรียมขึ้นไปที่ หลายต้นไม้คู่ครับ นี่ครับ ช้าไม่พ้นเร็วก็ชน นี่สไลด์ดีๆครับไม่งั้นชนต้นไม้ โอเคครับแทร็กใหม่อยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากพ้นเนินนี้ขึ้นไป โอ้มอเตอร์ไซค์มาครับเดี๋ยว ก็เป็นแทร็กที่ มีบางส่วนที่ตัดกับถนนที่ พ่อแม่พี่น้องใช้สัญจรไปมานะครับ โอเคครับด้านหน้าครับ ที่เห็นริบบิ้นแดงๆห้อยอยู่ แม่ถ้าจะให้มันก็คือไต่ขึ้นมาเมื่อกี้ จะต้องไปลงเลยครับเพราะว่าเนินนี่สูงมาก ลงเสร็จจะไหลไปอีกเราเข้าโค้งขวาครับ กะจะว่าให้ดีไม่งั้นก็หลุดโค้งนะครับ หลุดโค้งเกิดอะไรขึ้น หนามรออยู่ครับ ฮึบไปครับ ลงเนินครับ นี่แหละครับเลยไม่ได้นะครับ กะจังหวะโค้งดีๆครับ ดันยาวๆครับปึ๊บ ไม่ยากไม่ง่ายตรงนี้ ออกมาแล้ว แล้วก็มาต่อเข้าที่แทร็กลงบันได จากนั้นก็เข้า ลูปปกติ ของแทร็กที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับวนเป็นรอบ เริ่มเป็นรอบแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ ยังขาดอยู่อีกเยอะอยู่ เอาเป็นว่าเสร็จเมื่อไรครับเดี๋ยวส่งเทียบเชิญครับบรรดาคนที่ชื่นชอบในรสชาติและก็กลิ่นของอะดรีนาลีนนะครับ มารีดอะดรีนาลีนกันหน่อยครับ ทำงานทั้งวันทั้งเดือนทั้งอาทิตย์เครียด มา เอามาทิ้งไว้ที่แทร็กครับ กระทืบให้เต็มที่ขึ้นไปครับ มีกี่เนินเก็บให้หมด ใครแรงเหลือก็ สัก10 รอบไปเลย เนินนี้ห้ามลงเพลินนะครับลงสุด แล้วขึ้นเลยครับ อันนี้ทั้งลงทั้งซิกแซกนะครับ และด้านหน้า เดี๋ยวรอบหน้าเปิดแทร็กไหนได้อีก จะไม่แชร์ให้ชมครับ ข้างหน้าคือเนิน drop มาตรฐานโอลิมปิกโตเกียวนะครับ พุ่งไปเลยครับ พุ่งใกล้ถึงแล้วก็ปล่อยไม่ต้องปั่นนะครับ มาครับ ใครอยากจะ drop เล่น โอเคครับ จบการ ปั่นกินลมชมวิวครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ